คลิปตรงนี้นะคะจะทำอธิบายการการแช่ การแช่เมล็ดถั่วเขียวไว้เลยแล้วกันเนาะเพราะบางทีแตมแตมแช่ตอนเย็นๆมืดๆอย่างเงี้ยนะมันก็จะไม่สะดวกในการทำคลิปเนาะ ก็ เอ่อ เอานำถั่วเขียวนี้นะคะใส่ถังหรือใส่กระมังหรือใส่หม้ออะไรก็แล้วแต่ใส่ วัสดุที่เรา ภาชนะที่เราจะจะรองรับได้ในจำนวนหนึ่งกิโลนะทุกคนก็เลือกได้เลยตามอัธยาศัยนะแล้วเราก็ล้างเนาะล้างน้ำทิ้งแล้วเผื่อว่ามันมีแบบว่าเม็ดแตกหักหรือว่าเม็ดที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะลอยน้ำมาผงอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ ล้างสองน้ำสามน้ำสี่น้ำห้าน้ำแล้วแต่อยากจะล้างก็ล้างไปตามอัธยาศัยนะ เสร็จปุ๊บเราก็เอาน้ำ ใส่ไว้นะคะใส่ไว้และเราใส่ไว้ท่วมๆนะท่วมๆเมล็ดถั่วเขียวนะแล้วแล้วชะตามก็ต้มน้ำในกานะต้มน้ำในกาดื่มชาอยู่แล้วทั้งวันชะตามก็จะมีกาสองกานะกาที่ไว้ดื่มก็เป็นกาเล็กข้างบนกาข้างล่างก็คือเป็นกาที่ต้มเพื่อได้ความร้อนเฉยๆชะตามก็เอามา ผสมเลยนะก็ประมาณสี่สิบองศาประมาณนั้นนะก็เราก็เอามือลงไปคนๆดูเราพอทนได้ก็คือประมาณนั้นนะนะ แล้วก็แช่ข้ามคืนไว้แต่สำหรับบางคนถ้าอาจจะมีเวลาก็จะแช่แต่เช้า แช่แต่เช้าแล้วเย็นๆลงก็ได้แล้วแต่คือให้มันได้เวลาในการแช่ถั่ว ถั่วเขียวเนี่ย เพื่อให้มันพองขึ้นมาเท่านึงสองเท่าเนี่ย เพื่อให้เขาจะพร้อมลงเพาะเป็นอ่า อ่าถั่วงอกเนี่ยก็ใช้เวลาหกชั่วโมงถึงแปดชั่วโมงซึ่งเดี๋ยวทุกคนจะรับรู้ด้วยตัวเองแหละว่ามันจะต้องอะไรประมาณเท่าไหร่เนาะเอาเป็นว่า สำหรับเชแตมเนี่ยก็คือจะแช่ประมาณเชแตม ก็ เอ่ออาจจะมากกว่านั้น <laughs> คือน่าจะบางแต่บางคนเขาก็แช่ข้ามคืนนะ บางคนก็แช่ข้ามคืนเลยคือมันก็ต้องมากกว่าสิบชั่วโมงอยู่แล้วแต่เชแตมก็จะแช่ประมาณเอ่อสามทุ่มสี่ทุ่มใช่ไหมถ้าเกิดสี่ทุ่มใช่ไหมนับไปใช่ไหมสี่ทุ่มก็เป็นห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสาม ตีสี่ตีห้าหกโมงเจ็ดโมง เนี่ยถ้าเกิดประมาณหกโมงเจ็ดโมงคือมันตื่นมามันจะไปเพาะเลยมันไม่ได้หรอกมันต้องทำภารกิจอื่นก่อนไง เออแล้วเราถึงจะไปเพาะได้เพราะงั้นแล้วก็ถ้านอนสี่ทุ่มประมาณเนี้ยสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยเราล้างแล้วเราก็แช่ตอนนั้นเลยก็ได้นะให้ทุกคนพิจารณาเองแล้วกันว่า เวลาไหนที่จะเหมาะสมกับตัวเองเพราะว่ามันพอได้เวลาปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องลงถังเพาะนะได้เลยนะแล้วเดี๋ยวชะตามก็เเห็นจะมีตุ่มนะ ตุ่มมังกรนะที่บ้านเทพตา เมื่อกี้ไปมาบ้านยายนะ มีโอ่งมังกรของยายเป็นตุ่มเป็นตุ่มนะตุ่มเล็กๆของตาเนี่ยนะตอนเขามีชีวิตอยู่เนี่ย เขาจะใส่น้ำไว้นะแล้ว ตอนนี้เขาไม่ได้ใส่แล้วนะชะตามก็รบกวนน้องชายให้เจาะก้นให้หน่อยแต่ไม่รู้มันจะเจาะได้หรือเปล่าอะไรยังไงเดี๋ยวเขาเขาพิจารณาก่อนถ้าได้ตุ่มมาสองตุ่มนี่ก็จะดีมากเลยนะเออมันจะได้ความเย็นไงอ่ะโอเคพี่น้องก็พิจารณาดูแล้วกันนะคะว่าพี่น้องจะ พี่น้องจะ เอ่อจะเพาะในถังนะในหม้อแต่เมื่อกี้นะเดี๋ยวจำจะไปจบจะไปจบคลิปเมื่อกี้จำทำคลิปการเก็บเกี่ยวไว้เดี๋ยวจำจะไปสรุปคลิปให้ว่า เพาะในหม้อเนี่ยมันจะมันจะไม่ค่อยได้อะไรเพราะมันมันไม่มันไม่ค่อยเก็บ หม้อเนี่ยมันสำหรับไว้ต้มใช่ไหมมันก็ต้องเป็นสื่อเกี่ยวกับความร้อนอยู่แล้วใช่ไหม มันจะไม่ได้เก็บความเย็นได้ดีอ่ะคือเมื่อกี้ผลผลิตที่ทำได้จากการ เพาะในตะกร้าแล้วใส่หม้อเนี่ยน้ำหนักมันจะเบามากมันจะเบามันสูงขาวจริงแต่มันจะ เขาเรียกว่าเชฟมันไม่ได้มันต้องมันต้องอวบๆหนักๆหน่อยใช่ไหม แต่ว่าเพาะในถังดำเมื่อกี้ มันจะได้น้ำหนักมากกว่าแต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เติบโตยังไม่ได้ยืดเท่าไหร่แต่มันอวบมากนะเออคือมันเอ่อน้ำหนักมันได้มากกว่านะโอเคเอาเป็นว่าเราจะต้องเพาะใน ในที่มันมืดๆอ่ะเป็นถังมืดๆดำๆแล้วก็ต้องมีถุงดำคลุมอีกเมื่อกี้แตมเพาะในหม้อแล้วแตมก็ปิดฝาธรรมดาธรรมดามันสูงจริงมันงอกออกมาจริงแต่ว่ามันไม่อวบมันไม่หนักแต่มันเบานะโอเคก็มารีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะคลิปเมื่อกี้ก็คือการหาซื้อถั่วเนาะแล้วคลิปนี้ก็คือการเตรียมตัวที่เราจะเพาะ เพาะเมล็ดพันธุ์อ่าอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรแช่น้ำ แช่น้ำเมล็ดถั่วเขียวเพื่อจะได้เพาะถั่วงอกในวันต่อไปนะโอเคก็ฝากกดไลค์กดและกดแชร์เป็นกำลังใจ ให้กับเฌอแตมแล้วก็แอดมินด้วยนะคะใครที่เพาะไปแล้วก็มาแนะนำเฌอแตมเพิ่มเติมได้เลยนะคะใครที่เพาะไม่เป็นก็มาเพาะด้วยกันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะวันนี้เราจะได้ทานถั่วงอกทานผักที่มีคุณค่าทางสารอาหารและเราก็จะได้ปลอดภัยเนาะวันนี้ทุกคนลองลองซื้อลองซื้อถั่วงอกมาดูแล้วทุกคนจะรู้ว่าทำไมถึงจะต้องเพาะถั่วงอกกินเองนะคะฝากไว้เท่านี้ก่อนนะสวัสดีสวัสดีค่ะ